สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ ตอนนี้จารย์หลอยบ่ทันได้ฮอดบ้านดอกพี่น้อง <laughs> ลูกพี่มาฮอดมุกดาหาร ลูกพี่โทรหาว่ามางานแต่งว่าซั่น มาร้องเพลงซอยแหน่พี่กบครับ พี่กบ พี่กบจักรพัฒน์ครับผม สวัสดีครับ อาจารย์บี้ครับ อาจารย์บี้ครับ มือกีตาร์วงหยังก่อน มือกีตาร์วงเวียนใหญ่ จัดรอบครับ จัดรอบครับ มือกลองครับ นักร้องสาวครับ นักร้องสาว มื้อนี้มาซอยงาน มาซอยงานแต่งเพิ่นครับพี่น้องครับ พอได้ฮอดบ้านอยู่พี่น้องครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ ออกมาจากมุกดาหารนะครับ พอดีอ้ายเราโทรไปพอดีว่าเราเห็นในเฟซว่าจารย์หลอยสิมาบ้าน พอดีบ้านงานแต่งนี่ครับ ฮอดก่อนบ้านจารย์หลอยครับพี่น้อง ประมาณ 30-40 โลก่อนฮอดบ้านจารย์หลอยครับ อ้ายเราเลยโทรหาว่ามาร้องเพลงซอยแหน่ว่าซั่นว่าครับ จังสิได้ร้องมาร้องพี่น้อง ฝนตกห่ำครับ เปียกหมดแล้วเครื่องเสียงครับ นี่ครับ เวทีน้อยๆ เฮา ทีมงานจารย์บี้จารย์ออฟมาฮอดแล้วนะครับ โอ้ ท่านผู้ซอยสวัสดีครับ โอ้ แน่นอนท่านผู้ซอยแม่
มันเสมอมันคือเก่าพี่น้อง
ครับ
โควิดเขาก็หนีไผหนีมันเด้อ
บรรยากาศงานแต่งครับ ริมฝั่งโขงพี่น้องครับ นี่คือแม่น้ำโขงครับ บ้านพี่กบ บ้านพี่เอียดนี่ติดน้ำโขงหน่อยเนาะ โอ้โห โอ้ แฟนคลับตัวนี้ แฟนคลับ แฟนคลับ แน่นอนเลยแฟนคลับนี่ เนี่ย อันนี้เป็นน้ำโขงนะครับ ตรงนั้นสิเป็นเกาะกลาง โอ้ เขาเจ้าหาปลา น้ำขึ้นบ่ เขาเจ้าหว่านแหบ่ทางนั้น
ฝนตก ปลาหาว
โอ้ เขาเจ้าลงหว่านแหน่ะ
แต่คนลาวได้น่ะ
ทางนี้เฮาเฮ็ดงาน ทางนั้นเขาเจ้าหาปลา อ่ะ บรรยากาศในงานพี่น้องครับ ค่ำแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ดี จารย์หลอยได้มาแวะงานมาซอยอ้ายชายเพิ่นนะครับ เป็นงานแต่งนะครับพี่น้อง ฝนตกนะครับ มาฮอดว่าหั่น ว่าสิเก็บภาพบรรยากาศ แต่ว่ากะฝนตกริน พอแต่เช้า เอากิน กิน กิน กินเลย กินเลย <laughs> กินเลย กินเลย อร่อยดี อ่ะ นักร้องสาวก็ไว้อะไรด้วย กินแล้วบ่หั่น <laughs> นักร้องสาวไง <coughs> โอ้น่ะ ทีมงานเวทีเครื่องเสียงเขากำลังเป่าอยู่ ว่าสิฮอดบ้านแล้วบ่ทันฮอดพี่น้องเอ๋ยนะครับ ผู้เฒ่าก็โทรนำซื้อปลาหมึกไปฝากผู้เฒ่า ซื้อหนังงัวหนังควายไปฝากผู้เฒ่าแล้ว พอดีอ้ายเพิ่นโทรมาว่าให้มาซอยแหน่ว่าซั่น งานแต่งว่าซั่น ก็เลยได้เลี้ยวมาหาเลย ก่อนสิฮอดบ้านจารย์หลอยประมาณ 30-40 โลนี่แหละนะครับ ผู้เฒ่ากำลังม่วนตบกลองอยู่พี่น้องเอ๋ย ถ้าเครื่องเสียงเขาดังเนี่ย บ่ได้ถ่ายหยังเลยอ้าย ถ้าเครื่องเสียงเนี่ย <laughs> ถ้าเครื่องเสียงอันผู้เฒ่าเนี่ยกำลังม่วน
ยังไม่ได้ร้องเพลงเลย
นะครับบรรยากาศ หมู่บ้านในติดฝั่งโขงพอดีครับ คือกับบ้านจารย์หลอยเลยพี่น้องนะครับแต่บ้านจารย์หลอยสิบ่ติดฝั่งโขงคักบัดนี้ คือบ้านนี้สิติดฝั่งโขงคักเลย โอ้ยฝนก็บ่เซาจักเทื่อเนาะ โอ้นางเอกอันนักร้องสาวคอยกินบักขามหวานเหรอ ดูแลกันได้เด้อดูแลกันได้เด้อเด้อ มือกลองกับอันนักร้องสาวน่ะดูแลกันนะ บ่บอกดอกบ่บอกดอกว่าเป็นอันคู่กันน่ะเดี๋ยวก็เจ้าสิฮู้บู๊ย จานบี้ว่างงานครับมื้อนี้ครับเพราะว่า
แม่นว่าไงครับถือยกเลิก
ถึงยกเลิกคือกัน
ไปฮอดเมษาพุ่นละ
ซ้ำกันละสาวน้อยก็ถึงยกเลิกคือกัน นะครับ พี่กบนี่เปิดร้านอยู่มุกดาหารครับซื้อร้านยังไงผมหมดนะ
บ้านจักรพรรดิ
บ้านจักรพรรดิซื้อร้านนั่นไง เป็นดนตรีสไตล์ คันที่ ครับ
เก่าเพลงเก่า
โอ้ อยู่ในมุกดาหารพิกัดอยู่แถวใดไอ้พิกัด
ไอ้ ซอยตะวันแดงเลยครับตะวันแดงมุกดาหาร
อ๋ออยู่ในซอยตะวันแดง
แม่นโซนหอแก้วอะไร
นาหอแก้วมุกดาหาร ครับ ผู้ใดไปผู้ใดมาพี่น้องครับแวะมาเยี่ยมร้านพี่กบนะครับเด้อพี่กบจักรพรรดินะครับ แวะเข้ามานะครับเพิ่นเป็นร้านแบบขั้นที่สบายๆนะครับ ลองแวะมาเบิ่งครับพี่น้องทีมงานอาจารย์นักดนตรีเก่า ตะวันแดงมุกดาหารนะครับนี่คือทีมงานตะวันแดงมุกดาหารเก่านะครับที่อาจารย์หลอยเคยร่วมงานนำกันตะกี้ แต่อ้ายเราออกไป เปิดร้านเอง เรารวยแล้วซุมื้อนี้เรามีรถเป็นของเจ้าของแล้วนะครับ เนี่ยไปเห็นขี่บ้างมันรถแก้น้ำแข็งบ้าเหรอวะไม่ได้รถแก้เครื่องเสียงเหรอโอ้ครับผม อันอีหยังก็อีซูซูยังก็โอ้ซูซูกิซูซูกิ ซูซูกิสีขาว ที่แรกว่ามันสแมัทไหมซูซูกิ <coughs> อ่ะ ฝนมาอีกแล้วไอ้เอ้ยคือบ่เฮา อ้าวพี่เอ็ดแม่ ไปจังไดเนาะเจ้าของงานน่ะ ฝนตกห้ำมาสวัสดีครับ นี่แหละครับผู้นี่แหละครับโทษน้ำผมนะครับ โทษน้ำไหวมาซอยนะว่าสันว่า
ตักแล้ว
โอ้ยรถติดตมบ่เคยมาซอยสันดอก
งานสุดท้ายกับฝนตกแล้ว
ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง
ไปตกน้ำนั่น
แม่นว่าย โอ้ยบ่ส่งคือดอกเฮาบ่ได้เล่นดอกมื้อนี้ไปเมื่อ ฝนมาอีกแล้วพี่น้องฝนมาอีกแล้ว โอ้ยฝนตกอีกแล้วครับพี่น้องครับ หาหม่องส้นห่มก่อนบัดนี้อันตราย ขออนุญาตครับพี่น้อง น้ำโขงอยู่นี่กะ ตัวนี้สิเป็นเกาะ โอ้
การเผาไร่นี่เอา
เป็นไหนเนาะเครื่องเสียงเฮาทางนี้เนาะ
เปิดข้างบนเอา
เอาพยาขึ้นไปมุ้งซอยกันตะก้อนในฝนที่ตกครับ
เอออันตรายครับน้ำกับไฟบ่ถือกัน
ผู้ชายก็ไม่ยิ่งถือกันอยู่
โอ้ยบ่เศร้าง่ายแล้วเนาะฝนเจ้าได้เนาะ เล่นมาเรื่อยๆอันตรายได้นี่
บ่ได้แล้ว
เปิดเครื่องเสียงบ่ได้เลยอันตรายเลยเอาทีมงานข่อยหอบของแล่นแล้วเออเออเออ โอ้ยฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องอันทางนั้นเขาเจ้ากำลังหว่านแหสนั่นอยู่พุ่นครับ พี่น้องฟังพุ่นเนาะพี่น้องฟังลาวเนาะเขาเจ้าหาปลา
ฟังไอ้ พี่น้องไทยเขาจะไปหา
ว่าน
คือฝั่งลาวแล้วเนี่ย
โอ้
ที่เดียวเห็นคือลาวเลย
ครับครับ
แต่ว่าบ่
น้ำฝนตกเนาะปลาขึ้นบางทีล่ะเขาเจ้าหาปลาเอาแหหว่านเอาเลยพี่น้องเอ้ย คือเป็นตาดีแท้เนาะ
น่าจะเป็นคนไทยแต่คือฝั่งลาวเลยนะ
โอ้อันนั้นคือฟังเขา
แม่นเป็นเกาะ
ครับครับครับโอเคครับพี่น้องครับ เอาไปพุ่นเขาไปพุ่นเฮาบัดนี้ <laughs> ทีมงานมาศาลาน้อยล่ะ เออเออเออเอาย้ายกลับมาพี่เฮาบัด <laughs> ส่วนนมพี่น้องส่วนนม เออใครเนี่ยบัดนี่
เปียก
ว่างันบ่คือบ่ไดเปียกเนาะ
ตอนเลยใช่ครับ
เขาเลยสิซาว่าเฮาเป็นหวัด
โควิดครับ
โอ้ โอ้ย ถือฝนมันจะมาเป็นไข้อีกอะ เอานี่ล่ะพำนักพักพิงนี่ล่ะเฮาไปแต่เช้าบ่ฝนนะลูกพี่เอ้ยไปแต่เรียนบ่ พ่อใหญ่อีท ทีมงานเครื่องเสียงเฮาก็คุ้มผาอย่างดีพี่น้องครับตอนนี้ นั่งอยู่ริมโขง บ้านหยังก็ซื้อบ้านเราเหรอ
น้องลม
บ้านหนองลม บ้านหนองลมครับพี่น้องครับ บ้านหนองลมอำเภอ ดอนตาลเนาะ
แม่นครับ
จังหวัดมุกดาหารนะครับ อันนี้เป็นงานแต่งครับพี่น้องครับ
ครับผม
โอ้เครื่องเสียงดังแล้วบัดนี้เบิ่มเบิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเอามามาโซ่ไล่พิษไล่เคียน <laughs> นักดนตรีเอาถ่าซะก่อนว่าเอาเนาะ ให้เขาเจ้าเช็คเครื่องเสียงก่อน โอ้ย มาครับฝนครับพี่น้องครับมื้อนี้ มาพ้อทีมงานเก่าครับตะวันแดงมุกดาหาร กับจานบีจานอ๊อฟนะครับ มาลองเพิ่นจักสองสามเพลงก็สิเมือบ้านดอกครับพี่น้อง
อย่าเป่าเมือง
ปลาหมึกข่อยสิเน่า <laughs> เออ เอาเช็คเครื่องเสียงระบบครับตอนนี้นะครับ นั่นเครื่องเสียงมาแล้วเบิ่มบั่มเบิ่มบั่มแล้ว จัดไปจัดไปลูกพี่เอ้ย มีหมอลำพร้อมหน่อยเนาะแต่ของเฮาเล่นก่อนนั่นบ่ครับ
แมนแมนแมน
ครับผม มีหมอลำมาพร้อมกับรอบดึกแต่ว่ารอบนี้เฮาเล่นก่อน เฮาเล่นประมาณพุ่นละ
ขึ้นก่อนน่ะ
เฮาเล่นประมาณ
คือตัวนี้สิเปิดเศร้าให้ก่อน
ครับ
เอาขึ้นให้เพิ่นนะ
ประกาศบ่ประกาศรถติอันรถยี่ห้อหยัง
นี่โตโยต้าคันนั้นมัน
Test test ขออนุญาตประกาศนะครับสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของรถโตโยต้าทะเบียน
กข
กไก่ขอไข่4514จังหวัดอะไรครับ
มุกดาหารบ่
มุกดาหารนะครับ ไปเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ งัวเขาเจ้าออกลูกเขาเจ้ากลับบ้านไม่ได้นะครับผมขออนุญาตนะครับกข4515มุกดาหารนะครับไปเลื่อนรถด้วยนะครับ4514นะครับขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงครับ4514ครับไปที่รถของท่านด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ไปโคศกหน้าเวทีให้
โอ้มาหอดได้ถือไม้เลยบาทพี่น้องเลย
เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้
อ่ะถือไม้เลยเตะ
ถือไม้หน้าเวทีให้ได้ไหม
เอาละครับพ่อยี่เอียดให้ผมถือไม้ไปหนาเวทีแล้วพี่น้องเช็คเครื่องเสียงก่อนว่าสั่นเพิ่นว่า เอาเดี๋ยวขึ้นเวทีให้ ใช่ล่ะ โอ้
เจ้ากำลังสู่ขวัญก็เจ้ากำลังสู่ขวัญแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้เขาเจ้าสู้ขวัญอยู่
สู่ขวัญอยู่
เอาโอเคโอเคเอาขึ้นไม้ก่อนได้ เขาเจ้าสู้ขวัญอยู่ครับพี่น้องเอาเพิ่นสู้ขวัญอยู่ คลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องนะครับ เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ลำบากลำบากลำบากฝน เอาคลิปเยี่ยมบ้านไอ้อีทไอ้กบนะครับกับทีมงานตะวันแดงมุกดาหารเก่านะครับจะลอยมาหอดแล้ว ลองให้เพิ่นจัก2-3เพลงก็สิเข้าบ้านนะครับนะโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสบายดีครับ จวดจัดจวดจัด